คุณไม่ใช่ The Face ใช่ครับ
ภูมิใจนะคะ หนูเข้าห้องดำแบบครั้งแล้วครั้งเล่า หนูว่าหนูสู้อะ ถึงจะไม่ได้เก่งมาก ไม่ได้ดีทุกครั้ง แต่หนูภูมิใจในตัวเองค่ะ
ขอโทษที่แบบทำให้พี่เกดผิดหวัง เราโทษใครไม่ได้เพราะมันตัวเราเองอะเราทำตัวเอง แต่ ลูกคนเนี้ยมันไม่เคยคิดจะลืมแม่คนนี้เลย
รู้สึกเหมือนว่า ที่สู้มาทุกวันทำมาเพื่อ nothing เลยอะ มันแบบไม่มีเหตุผลเราเข้ามาในรายการเราก็รู้ว่าเราอยู่ทีม B แล้วพี่ๆชนะปีที่แล้ว แต่หนูยัง คิดว่าถ้าหนูสู้จริงๆแล้วหนูพัฒนาการแล้วฝึกทุกวันหนูสามารถเป็น The Face คนต่อไป แต่มันไม่ใช่ เพราะว่าทุกยังคิดว่าทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเทียเป็นคนเดียวที่พัฒนาการแล้ว สตรองที่สุดในทีม หนูไม่ได้น้อยใจหนูอกหักมากกว่าค่ะ คือแบบ มันเหมือนแบบ เราอยู่ในห้องเรียนแล้วเราเป็นเด็กที่ขยันที่สุด แล้วเราก็ไม่ได้ถูกเลือกมันแปลว่าอะไรอ่ะ หนูคิดว่ามันไม่ยุติธรรม